อันนี้เจ้าแม่มีสุขจะจับให้แม่เจน ขอ แม่ขอ อ่ะแม่ขอ แม่ขอ อ่ะขอเอ้ค่ะ เดี๋ยวนะนี่นี่ดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทำไม่เอาตัวนั้นเอาตัวนี้เอามามามา ตัวที่สอง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกัดขาด นี่อันนี้อะไรเก้า เดี๋ยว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  ทิ้งลงกันขอขอขอเออจะพังขอ โอ้น้องได้อะไรมาคะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ อีกตัวไหมน้องจะเอาอีกตัวไหม น้องจะเอาอีกตัวไหมคะ อีกตัว อ่ะตัวนี้ขอเอาตัวนี้เอาโอเค ไม่ขอไม่ขอไม่ขอ ไม่ขอค่ะไม่ขอแล้วไม่ขอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ ว่าไง ทำตัวน่ารักจังเลยใครเนี่ยทำตัวน่ารักเลยนี่โชว์กล้องมาเลยว่าเราน่ารักเนาะ นี่เราน่ารักเนาะ เราน่ารักนี่เราน่ารักเนี่ยทำให้ทุกคนเห็นเลยว่าเราน่ารักเนาะ เอาเก้า เก้ามาแน่งวดนี้มีชุบบอกเก้ามาแน่เนาะโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้พอแล้วพอแล้ว โอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วจะกางปีกอะไรกันนะเนาะอ่ะจุ๊บละอ่ะ แม่จุ๊บละแม่จุ๊บละ อ่ะจุ๊บอีก ให้จุ๊บอ่ะ เครื่องบินเครื่องนี้เมื่อไหร่จะ ขึ้น บิน พอแล้วนะ พอแล้วพอแล้ว